มาทุ่งนา กำลังเดินทางกลับบ้านจ้า นี่ ระหว่างทาง ระหว่างทางจ้า ร้อนเหลือเกิน ท้องฟ้าสวยงาม อยู่กันแบบ พื้นบ้านบ้าน แบบคนบ้านบ้าน ทำมาหากินกันไป แต่ละมื้อแต่ละวัน สายแล้วแดดก็เลยร้อน เดินทางไกลเหนื่อยหอบ ที่ข้างทาง แต่ก่อนฝั่งนี้ก็รกเหมือนกัน นี่เขาถากถางแล้วไง ก็เลยเตียน ไม่ลุกแล้ว จะลุกอยู่ ฝั่งขวามือนี่แหละ ยัง ยังออก กำลังขาอีก อีกไกลอยู่ ยังไม่ถึงบ้านอีกไกล แดดร้อนก็ยิ่งหอบเหนื่อย นี่ก็ข้าวเหมือนกัน ตอนนี้เริ่มออกรวง หลายๆบ้านแล้ว ที่ทำนา นี่ นี่ก็รวงข้าว นี่ เริ่มออกทยอยทยอยออกแล้วทำก่อนออกก่อน ทำหลังออกหลัง ประมาณเนี้ยพฤศจิกาธันวาเนี่ย เริ่มทยอยเกี่ยวแล้ว โอ้เห็นร่มแล้วอยากเข้าร่มเลย แต่มัวเข้าร่มก็จะไม่ถึงบ้านง่าย <laughs> นี่ก็ข้าวเหมือนกัน อันนี้สงสัยนาข้าวของนาเอ็ด เนี่ยทยอยออกแล้ว โอ้ยชื่นใจหน่อย ได้เข้าร่มแล้ว อยากหยุดตรงนี้เลย พักร้อนพักแดด <laughs> เห็นร่ม แต่มัวหยุดพักร่มก็จะไม่ถึงบ้านง่าย นี่ก็สายแล้ว เกือบสิบโมงแล้ว ใกล้ๆสิบโมงเช้าแล้ว อ้าวสองขาขยันขันแข็ง เดินจ้ำเอ้าจ้ำเอ้า จะได้ถึงบ้าน จะได้ถึงบ้าน ขาก็ไม่อยากก้าวออกจากร่มเลย <laughs> นี่ไล่แปลงเนี่ย ของของแม่ดอย ไถ เสียบมันละ ปลูกมัน เขาใช้เอ่อ ลำต้น เสียบ นี่ไง เสียบ เสียบแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็เกิด นี่มีกุ๊กกุ๊กไก่ด้วย บรรยากาศดีมากเลย